Success Channel ขอเสนอ The Success สนับสนุนโดย Exim Bank ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย ซี พี All Giving and Sharing เอส แอนด์ พี ชื่อนี้มีแต่ของอร่อย สยามทูโก รีมูซีนเซอร์วิส ทันฮิลรีสอร์ท ธรรมชาติที่จับต้องได้ เอ็ม บี เค ขอต้อนรับสู่ The Success รายการที่พาคุณไปรู้จักแรงบันดาลใจ และก้าวสำคัญของผู้ประกอบการไทย ที่กำลังเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นโอกาสบนเวทีโลกค่ะ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ Exim Bank นะคะผู้บริหารทุกๆท่านแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านที่ได้พาเราเข้ามาในวงการในเรื่องของการส่งออกเนาะ Exim Bank เนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องการส่งออกเลย สามารถขอคำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาที่ดีมากนะคะ
ขอขอบพระคุณทาง Exim Bank นะคะ ที่ได้เปิดโอกาสให้บริษัทวันไทยฟู้ดร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสินค้าเราเพื่อส่งออกสู่ทั่วโลก
จากท้องถิ่นสู่รอยยิ้มบนเวทีโลก งานนี้มีความหมายอย่างไรต่อ เอส เอ็ม อี ไทย ปีกใหม่ที่ Exim Bank กำลังมอบให้ผู้ประกอบการคืออะไร และเส้นทางเติบโตสู่ตลาดโลกจะเริ่มต้นได้อย่างไร คำตอบทั้งหมดอยู่ใน อี พี นี้ค่ะ
เอส เอ็ม อี Export Studio เนี่ยครับกำเนิดเกิดมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ เป็นหน่วยหนึ่งเป็นโหมดหนึ่งของ Exim Bank เรานะครับ ภายใต้บริบทที่ว่าเราต้องสนับสนุนส่งเสริมผู้ส่งออกจริงๆนะครับ ปฏิเสธไม่ได้ครับว่า Exim เนี่ยเป็น Business Arm อันหนึ่งของรัฐบาลนะครับ ที่จะต้องช่วยในบริบทของภาคส่งออกเนี่ยให้มันมีการขยายตัวและเติบโตอย่างยั่งยืนแล้วก็มั่นคงนะครับคำว่ายั่งยืนเนี่ย Export Studio เนี่ยเป็นส่วนสำคัญและเป็นกำลังหลักสำคัญนะครับ สร้างผู้ประกอบการให้สามารถส่งออกได้ การส่งออกของภาคเอ่อของผู้ประกอบการไทยเราเนี่ยมีความพร้อมและก็สามารถส่งออกให้แข่งขันกับตลาดโลกได้ มากน้อยอย่างไรนะครับ เราจะต้องปรับเปลี่ยนบริบทตรงนี้ให้ผู้ส่งออกนะครับ เริ่มมีความคิดและเริ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ เพื่อส่งออกให้ได้อย่าง มั่นคงนะครับ ไม่ใช่แค่กำไรนะครับ มันต้องยั่งยืนได้ด้วยนะครับดังนั้น Export Studio เนี่ยนะครับจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเขาในเชิงของการเสริมสร้างแบรนด์นะครับ การทำแพคเกจจิ้งโดยรับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ เช่น วว สวทช นะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังจะต้องร่วมมือกับทางสภาอุ อุตสาหกรรมนะครับ ดี ไอ ที พี ในการหาตลาดเพิ่มเติมนะครับ ในสิ่งที่ผู้ประกอบการไทยต้องการจริงๆ เพื่อมาพัฒนา Product และก็สินค้าของเขานะครับ ให้มีการขยายตัวในรูปแบบของการเพิ่มวอลลุ่มนะครับ เพิ่มปริมาณของการส่งออกให้ได้มากขึ้น ตรงนั้นจะเป็นการตอบโจทย์มากกว่านะครับ ส่วนของ Exim ที่จะทำหน้าที่ได้อย่างดีที่สุดก็คือว่าการเสริมสร้างศักยภาพของผู้ส่งออกให้ส่งออกได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน
งาน SME Export Studio Fair สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นโดย Exim Bank เพื่อยกระดับผู้ประกอบการไทยให้พร้อมรุกตลาดส่งออกอย่างยั่งยืน Exim Bank เดินหน้าบทบาท Export Co-Pilot ทำหน้าที่เป็นคู่คิดทางธุรกิจ ให้การสนับสนุนผู้ส่งออกแบบครบวงจรทีเดียวนะคะ รวมไปถึงการขยายบทบาทเชิงรุกในการเชื่อมโยงผู้ประกอบการไทยกับผู้ซื้อในตลาดที่มีศักยภาพ เพื่อช่วยลดผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจ และความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์โลกค่ะ ทาง Exim Bank จึงได้ทำงานร่วมกับพันธมิตรภาครัฐและเอกชน ทั้งในและก็ต่างประเทศนะคะ เพื่อให้ความรู้คำปรึกษาและแนวทางเตรียมความพร้อมก่อนบุกตลาดต่างประเทศ ครอบคลุมด้านการตลาดการบริหารความเสี่ยง และการเข้าถึงแหล่งเงินทุนค่ะ ในโลกการค้าที่มีการแข่งขันสูง ผู้ประกอบการไม่ได้ต้องการแค่เงินทุนเท่านั้นนะคะ แต่ผู้ประกอบการยังต้องการคู่คิดที่เข้าใจเส้นทางการเติบโตอีกด้วยค่ะ Exim Bank จึงก้าวสู่บทบาท Export Co-Pilot ที่เดินเคียงข้าง SME ไทยในทุกก้าวของการส่งออกค่ะ นอกจากนี้นะคะ Exim Bank ยังเสริมสภาพคล่องให้แก่ผู้ประกอบการที่เข้าร่วมงานอีกด้วย ผ่านผลิตภัณฑ์ทางการเงินอย่างเช่น สินเชื่ออัตราดอกเบี้ยพิเศษ และกรมธรรม์ประกันความเสี่ยง จากการไม่ได้รับการชำระเงินจากคู่ค้าต่างประเทศค่ะ วงเงินคุ้มครองของกรมธรรม์ประกันความเสี่ยงสูงถึง สามแสน บาททีเดียวนะคะ การขับเคลื่อนทั้งหมดนี้สอดคล้องกับนโยบาย Quick Big Win ของรัฐบาล ที่มุ่งยกระดับศักยภาพผู้ประกอบการไทย ขยายโอกาสทางการค้า และผลักดันสินค้าไทยสู่เวทีโลกอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
เป้าหมายสินเชื่อนะครับ ธนาคาร Exim Bank นะครับ ไม่ใช่เป็นแค่แบงค์นะครับ ถ้าเทียบกับ Commercial Bank หรือธนาคารพาณิชย์อื่น ๆ แล้วนะครับ เรา ไม่ได้มองว่าเราเป็นแค่แบงค์นะครับ เราเป็นมากกว่าแบงค์นะครับ เราต้องเป็นการธนาคารเพื่อพัฒนาผู้ส่งออกให้ได้มากขึ้น เป้าหมายสินเชื่อนะครับ เป็นเรื่องหนึ่งที่ธนาคารต้องทำอยู่แล้วนะครับ แต่เรื่องหลักก็คือว่าเพิ่มปริมาณของจำนวนผู้ส่งออกสู่ตลาดโลกให้มากขึ้น ปัจจุบันผู้ส่งออกมีเพียงประมาณ สองหมื่น เจ็ดพัน รายนะครับ ตามฐานข้อมูลของราชการที่มีอยู่นะครับ เราต้องการเพิ่มตรงนี้ให้มันมากขึ้น นะครับ โดยเฉพาะในหมวดหมู่ย่อยของ SME จะทำอย่างไรที่ให้สามารถส่งออกได้มากขึ้น ตรงนั้นเป็นโจทย์แรกที่ Exim จะดำเนินการ เราตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะให้ SME ส่งออกได้มากขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายถึงในจำนวนรายนะครับ เราเอาตัวนี้เป็นตัวตั้งก่อนนะครับ แล้วค่อยไปดูเรื่องของปริมาณสินเชื่อที่จะใช้ถัดไป
Exim Bank เดินหน้าบทบาท Export Co-Pilot เป็นคู่คิดสำคัญของผู้ประกอบการไทย
ตอนนี้จำนวนรายของเรา เอส เอ็ม อี ที่ส่งออกนะครับในภาคที่ Exim Bank ได้ดูแลอยู่มีประมาณ ห้าพัน รายนะครับ ตอนนี้นะครับอาจจะจำนวนไม่เยอะนะครับ แต่นอกจากจะต้องเพิ่มปริมาณของ เอส เอ็ม อี ให้มันส่งออกมากขึ้นนะครับ โดยใช้สินเชื่อกับเรานะครับนะฮะอันนั้นเป็นเรื่องหลักที่เราทำอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นฐาน เอส เอ็ม อี เนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนคำว่า เอส เอ็ม อี สำหรับ Exim Bank นะครับเป็น เอส เอ็ม อี X เอส เอ็ม อี เพื่อการส่งออกจริงๆนะคะอันนั้นจะเป็นบริบทและหมุดหมายของ Exim ที่จะดำเนินการถัดไป Exim Bank นะครับไม่ใช่มีผลิตภัณฑ์เพียงแค่ปริมาณของสินเชื่อที่จะต้องให้เขา แต่มีประกันการส่งออกที่จะช่วยเสริมสร้างศักยภาพของ เอส เอ็ม อี ในการส่งออกให้มันมากขึ้น หลักใหญ่บริบทใหญ่หรือพันธกิจใหญ่ของ Exim นะครับคือผู้ส่งออกเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสินเชื่อเนี่ยจะแปลงร่างหรือเปลี่ยนจากคำว่า long term พวก loan พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นลักษณะของสินเชื่อเพื่อการส่งออกสนับสนุนด้วย working cap ให้เขามากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยจะเป็นการเติบโตในปริมาณที่เรียกว่าเอ่อเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ปริมาณของ loan เนี่ยเราจะขออนุญาตว่าให้ธนาคารพาณิชย์ทั่วไปเนี่ยเขาช่วยดำเนินการดูด้านนี้นะครับ เพราะฉะนั้น Exim เนี่ยจะเพิ่มนะครับแล้วก็สร้างนะครับสินเชื่อเพื่อการส่งออกเนี่ยให้มันมากขึ้นในรูปแบบของสินเชื่อหมุนเวียนนะครับ ปริมาณสินเชื่อของ Exim เนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยเราเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เราก็เป็นแบงก์นะครับก็อยู่ภายใต้การกฎกติกาของแบงก์ชาตินะครับดังนั้น จี ดี พี ก็เป็นหมุดหมายอันหนึ่งที่ผลสะท้อนออกมาว่าถ้า จี ดี พี เติบโตสินเชื่อมันก็ต้องโตตามตาม จี ดี พี แต่ถ้า จี ดี พี หดตัวนะครับสินเชื่อมันอาจจะไม่โตตามตามนั้นที่บอกนะครับ
ผู้ประกอบการที่ผ่านโครงการ Exim ทู เอ็กซ์ รุ่นที่ หนึ่ง ได้รับการพัฒนาแบบครบวงจร ทั้งการออกแบบ การสร้างแบรนด์ และการทดลองตลาดจริงค่ะ ก่อนเดินหน้า Export เต็มรูปแบบนะคะ
ของเราเนี่ยเป็นมะม่วงที่เป็นนวัตกรรม คือเราเป็นเจ้าเดียวเจ้าแรก ที่ทำมะม่วงออกมาแล้วก็มาแปลงรสทั้งหมด แปด รสชาตินะคะ ตอนนี้ก็จะมีเป็นไม่ว่าจะเป็นมะม่วงเอ่อ original คลุกบ๊วยคลุกพริกพริกเกลือยำแซ่บแจ่วปลาร้ากะปิไฮโซ จะมีขายอยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ในบิ๊กซีนะคะ ตอนนี้มีอยู่ ห้า สาขาในบิ๊กซีนะคะ อย่างที่เรามาจอยที่นี่ได้เนี่ยเนื่องจากว่าเราเป็นลูกค้าของ Exim Bank ก็คือเรามีทำประกันกับทาง Exim Bank นะคะ แล้วก็ทาง Exim Bank เนี่ยสนับสนุนในเรื่องของการให้ข้อมูลแล้วก็ให้ข่าวสาร แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการออกแบบดีไซน์งาน packaging อย่างตัวนี้เป็นตัวที่ทาง Exim Bank เนี่ยได้ช่วยพัฒนาให้นะคะ เป็นมะม่วงแจ่วปลาร้านะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยได้ทำออกมาแล้วก็สามารถที่เอาไปต่อยอดขายที่อินเดียนะคะ ตอนนี้เรามีการ matching กับที่อินเดียโดย Exim Bank เนี่ยเป็นผู้พาเราเข้ามา matching เสร็จแล้วก็ตอนนี้เราได้ไป test ตลาดกันที่อินเดียอยู่นะคะ ตอนนี้ก็กะว่าตัวนี้น่าจะไปขายที่อินเดียค่ะ เราเป็นเจ้าแรกนะคะที่เรามาทำเป็นสินค้านวัตกรรมแบบนี้ ซึ่งยังไม่มีใครทำเป็นมะม่วงน้ำปลาหวานยำแซ่บแล้วก็แจ่วปลาร้านะคะ เราเป็นเจ้าแรกเลย แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เนี่ยสินค้าของเราเนี่ยเรามีพัฒนาต่อยอดไปเยอะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็น หมี่กรอบมะม่วงน้ำปลาหวานยำแซ่บเป็นโดนัทเขาเรียกว่าโดนัทหมี่กรอบมะม่วงน้ำปลาหวานนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราต้องการที่จะทำให้ลูกค้าเด็ก ๆ หรือว่าคนที่เป็นวัยรุ่นที่ที่เคยชอบกินโดนัทเนี่ยสามารถทานได้ง่ายขึ้น แล้วก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้นก็คือลืมหมี่กรอบเดิมๆไปเลย แต่เป็นหมี่กรอบที่เป็นนวัตกรรมเพราะว่าเราใช้น้ำปลาหวานคือน้ำตาลสดเป็นน้ำตาลแท้เนาะน้ำตาลมะพร้าวแท้นี่เอามาเคี่ยวแล้วก็มีกุ้งแห้งมีหอมแดง แล้วก็ top ด้วยมะม่วงนะคะทำให้สามารถหนึ่งชิ้นเนี่ยได้สารอาหารครบเลย ไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตแคลเซียมหรือไฟเบอร์นะคะ
สวัสดีค่ะ ธิดารัตน์นะคะ จากบริษัทวันไทยฟู้ดนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเรามาออกงาน Exim Bank นะคะ สินค้าของบริษัทวันไทยฟู้ดนะคะ จะมีอยู่ สาม กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกนะคะก็จะเป็นกลุ่มปรุงค่ะ เป็นกลุ่มกะทิผงนะคะ ก็จะมีเอ่อกลุ่มที่สองก็จะเป็นตัวกลุ่มครีมเทียมในแบรนด์ของ ดี วัน นะคะ ส่วนกลุ่มที่สามจะเป็นเอ่อกลุ่มสุขภาพของเราจะเป็นในแบรนด์ ทริบิโอค่ะ ตัวที่พิเศษนะคะก็จะมีตัวปรุงนะคะกะทิผงของเรา เราส่งออกทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเลยนะคะ ในส่วนของเอ่อ รูปแบบของแพคเกจจิ้งนะคะ เราก็มีความภาคภูมิใจมาก เพราะว่าเราเอ่อร่วมกันขับเคลื่อนนะคะเอ่อได้รับการออกแบบจากทาง Exim Bank นะคะ จนในที่สุดนะคะเราได้ส่งออกไปทาง ยู เอ อี แล้วค่ะ ได้แล้วก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีเลยค่ะ ในประเทศนะคะเราก็เอ่อมีส่งตาม Big C นะคะ แล้วก็ในช่องทางออนไลน์นะคะ แล้วก็ในส่วนของต่างประเทศเนี่ยเราส่งออกไปทางตะวันออกกลางซะส่วนใหญ่ค่ะ
ทุกความฝันของคนไทยสามารถขึ้นเวทีโลกได้ หากเรามีตัวช่วยที่ใช่และไม่หยุดพัฒนานะคะ รายการ The Success อี พี นี้ต้องขอขอบคุณธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ Exim Bank ค่ะ